ฮวาฮวา อาจารย์ได้ออกไปท่องโลกภายนอกแล้ว เธอก็ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ก็ควรจะออกไปสัมผัสโลกภายนอกได้แล้วล่ะ จงทำความดี โดยมิหวังผลตอบแทน
เพื่อนของอาจารย์ทำงานในที่สุดยอดขนาดนี้เลยเหรอ
เธอต้องการพบใคร
ฉันมาหาโจหงซง
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอคือลูกบุญธรรมฉัน
เออไม่ได้นะ
คุณซือวาวาถูกรับเข้ามาเป็นรองผู้จัดการระดับสูงของเฟยหรานกรุ๊ป
รองผู้จัดการอะไรนะ
ศิษย์ของผู้มีพระคุณ สายสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดา เธอทำตำแหน่งอะไรในบริษัทเหรอ
รับผิดชอบร่างกายเขา
เธอจะทำอะไรเนี่ย
ฉันแค่ไม่คิดว่าภาวะชี่และเลือดบกพร่องแบบคุณกล้ามเนื้อหน้าอกจะสมบูรณ์ขนาดเนี้ย
ทำไมถึงต้องสนิทกันขนาดนั้น ฉันไม่ชอบให้นายมีผู้หญิงแบบนี้ข้างกาย
ทำอะไรกันอยู่ เธอคือรองผู้จัดการของฉัน เธอคิดว่าตัวเองเป็นใคร มีสิทธิ์มาตัดสินตั้งแต่เมื่อไหร่
ฮวาฮวา จริงๆ ตอนที่ได้เจอเธอครั้งแรก ฉันก็ชอบเธอเข้าแล้ว
ฉันยกหุ้นโจกรุ๊ปทั้งหมดให้นายก็ได้นะ แต่ฉันมีเงื่อนไข ว่าเราแต่งงานกันเถอะ
ฮวาฮวา เธอยอมอยู่ข้างกายฉันตลอดไปไหม
ฉันหวังว่านายจะมาเป็นคนในครอบครัวฉัน
ซือวาวา ฉันชอบเธอ ขอเพียงเป็นแบบที่เธอชอบ ฉันมีหมด
พี่สาวฮวาฮวาจะเคียงข้างนายตลอดไปและตลอดไป
รักเกินต้าน ประธานจอมหยิ่ง